สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้จะพาไปดูครับว่าใน หนึ่ง วันเนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้างครับ ตลอดเลเวลจนถึงเลเวล สี่ร้อย ที่ผ่านมานะครับในเกม Mu New Dawn ครับ แต่ก่อนอื่นที่จะไปรับชมคลิปนี้ครับ VSPhone แอป iCloud เกมวันละ สอง บาทเท่านั้นโคตรถูกราคาถูกที่สุดณราคาตลาดตอนนี้แล้ว iCloud เอาไว้บอทเล่นเกมออนไลน์วันละ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถึงแม้ว่าเราจะปิดจอปิดเกมไปแล้วครับ แถมสามารถยังตั้งขายของในเกมและเก็บไอเทมเองได้อีกด้วยแบบ auto ครับ ถ้า ไอ ดี เกมของเพื่อนๆเติบโตช้า อยากเทพให้นึกถึงเจน้ำการค้า ร้านรับเติมเกมราคาถูก อยากเก่งอยากเทพแต่ stamina ไม่พอใช้ก็ใช้เงินแก้ปัญหาได้เลยครับ เติมถูกเติมไว ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมามากกว่า หก ปีแล้วครับ เห็นใครโพสต์ตัวเทพๆในกลุ่มอย่าไปยอมมันครับ อยากเติมเกมคิดถึงเจน้ำการค้า Top Up Center ในส่วนแรกนะครับที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆแนะนำเลยครับทำตั้งแต่ต้นเกมเลย คือในส่วนของการอัปเกรดยศนั่นเองครับ ซึ่งทั้งสายฟรีและสายเติมนะครับจะต้องทำในทุกๆวันครับ เพื่อที่เราจะได้อัพดาวมากขึ้นครับ ให้เรามาที่ภารกิจนะครับ และก็ทำ quest ตรงนี้ให้หมดเลยจะมี quest อะไรมั่งนะครับ ในส่วนแรกคือการทำภารกิจนักรบครับ ตรงนี้เริ่มต้นเราสามารถรับ quest ได้วันละ สี่ ครั้งนะครับ หรือว่าล่าบอสได้ สี่ ตัวครับ ผมพยายามแนะนำให้ได้บอส สาม ดาวนะครับ เพราะว่าบอส สาม ดาวเนี่ยมันจะได้หินแห่งชีวิตครับ อัญมณีเนี้ยมันจะเอาไปตีบวกได้นะครับ ซึ่งดีมาก แต่ถ้าเราเก็บบอสระดับ หนึ่ง ดาว สอง ดาวเห็นไหมว่ามันจะไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นให้รับภารกิจ สาม ดาวนะครับ กดรับไปเลย แล้วก็สามารถกดนำทางไปได้เลยนะครับ มันจะ warp ไปตีเองครับ เราก็กดดูใน map ครับ บอสตัวนี้มันอยู่คันโตหนึ่งครับ เราก็ดูตรงไหนว่างบ้าง แล้วกด warp ไปเลยฟึบ เราก็ตีบอสให้ตายครับ แต่ map หลังๆต้องระวังหน่อยนะ บางทีแบบเจอคนอื่นอ่ะมาตีนะ ของผมเล่นอยู่นี่กิลเดียวกันยังตีกันเลยนะครับ แย่งบอส เวอร์ชันนี้โคตรเดือดนะครับ อันนี้ผมสุ่มกิลมาอยู่กิลเฮลนะครับมีทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาติอยู่ด้วยกัน ซัดกันมั่วหมดอะไม่ว่ากิลไหนขนาดกิลตัวเองยังซัดกันเลยนะ ก็ถ้าเปิดจริงผมแนะนำว่าอยู่กิลคนไทยดีกว่าจะได้แบบคุยกันได้ไง อันนี้แบบมีต่างชาติอยู่ด้วยนี่มั่วหมดเลยนะ โอเค เมื่อเราฆ่าบอสตายนะครับ ภารกิจจะสำเร็จตรงนี้ครับ กดรับไปเลยปุ๊บ แล้วก็รับรางวัลครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย วันหนึ่งเริ่มต้นก็ทำได้ สี่ ครั้งนะครับ ถ้าเราเสร็จภารกิจนักรบเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเป็นภารกิจสังหารบอสเหมือนกันครับ ซึ่งถ้าเราทำตรงนี้ครบนะครับ ไอ้ quest เนี้ยมันจะเสร็จไปประมาณครึ่งหนึ่งก็ได้ประมาณร้อยกว่าแต้มนะครับ เราก็มาทำต่อ quest นี้คือการที่เราตีบอสใน map ครับ map ไหนก็ได้ครับ จะ map ทะเลทราย map ป่ามืดได้ทุก map นะครับ ก็ไปตีให้ครบครับจนมันเต็มนะ ก็ถ้าเราทำภารกิจพวกนี้นะครับ หลอดข้างล่างจะเพิ่มครับ เป็นแต้มนะครับ แล้วก็จะอัพดาวเป็นยศต่อไปนะครับ ตอนนี้ของผมเป็นบอนแปดใช่ไหมถ้าอัพต่อไปเนี่ยของผมก็จะเป็น silver หนึ่งนะครับ แล้วก็อัพต่อไปเป็น gold เป็นแพลตินัมเงี้ยครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเราจะเปิด feature ต่างๆ ใช้ได้มากขึ้นครับ รวมถึงการ drop อี เอ็กซ์ พี ต่างๆ ซึ่งในคลิปที่แล้วผมก็ทำคลิประบบนี้ไว้แล้วนะครับ อันนี้มาพูดเพิ่มเติมนะครับว่าจะต้องทำในส่วนไหนบ้าง และก็จะมีปราสาทสีเลือด และก็จัตุรัสปีศาจนะครับ ซึ่งถ้าคนที่เคยเล่นเกมมิวแล้วนะครับ อันนี้น่าจะรู้แล้วเนาะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นมิวนะครับ ผมยกอย่างปราสาทสีเลือดนะครับ ให้เรากดตรงนี้ไปเลยนะครับ ในการลงดัน ซึ่ง สอง ภารกิจนี้เป็น dungeon ทั้งคู่นะครับ เรากดมาลงปุ๊บมันก็จะ warp มาแบบนี้ครับ ก็จะใช้ตั๋วในการเข้านะครับ เราสามารถกดเข้าดันไปได้เลยนะครับ ดันนี่มันจะเปิดทั้งวันตามเวลานะครับ ผมจำเวลาไม่ได้นะครับ มันจะมีประกาศขึ้นด้านขวานะครับ สมมุติอย่างนี้ละกัน สมมุติว่าปราสาทสีเลือดเนี่ยเปิดตอนเที่ยงบ่ายสองบ่ายสี่หกโมงเย็นอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็จัตุรัสปีศาจเนี่ยจะเปิดห่างกันประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ อาจจะเป็นรอบบ่ายโมงบ่ายสามแล้วก็ห้าโมงเย็นอะไรเงี้ยครับ มันจะสลับกันไปนะครับ เราสามารถเลือกลงได้ทั้งวันนะครับ ในส่วนต่อมาที่เราต้องทำนะครับ ก็แน่นอนครับว่าต้องเป็นเป้าหมายรายวันครับ หรือว่าภารกิจรายวันนั่นเอง ซึ่งจะแบ่งเป็น Active รายวันนะครับ แล้วก็กิจกรรมรวมครับ Active รายวันเนี่ย ถ้าเราทำในส่วนของ วี พี หรือว่ายศเมื่อกี้แล้วใช่ไหมครับ มันก็จะเสร็จไปเยอะเลยนะครับ อาจจะมีบาง quest ที่เราต้องมาทำเพิ่มนะครับ อย่างเช่นบอสโบนัสนะครับ อันนี้เรากดเข้ามา ตรงนี้จะเป็นบอสเมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะครับ จะเป็น map บอสโดยเฉพาะครับ ซึ่งใน map นี้ก็สามารถแย่งแล้วก็ตีกันได้นะครับ ระยะเวลาเกิดก็ไม่นานครับ ตัวนี้ สี่สิบ วิ โบนัสบอสจะลงได้วันละ สาม ครั้งนะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าถ้าเราเป็นระดับพรีเมียมหรือว่า วี ไอ พี สูงๆเนี่ย มันจะเพิ่มจำนวนหรือเปล่านะครับ เราก็ไล่ตีให้ครบ สาม ตัวครับผม ถ้าเราตีครบ สาม ตัวแล้วเนี่ย เรารอสักพักนะครับ มันจะพาเราเด้งออกไป map นอกเองนะครับ หรือเราจะกดออกก็ได้นะครับ จะได้เร็วขึ้นเนาะ แล้วก็ยิ่งเราทำ quest รายวันครบนะครับ ด้านขวาจะเป็นหลอด Active รายวันครับ เรากดรับของตรงนี้ได้ เมื่อเราเก็บจำนวนถึงนะครับ ในกล่องเนี่ยจะมี สอง อย่างด้วยกัน ซึ่งตั๋วทองด้านขวาเนี่ยผมบอกในคลิปที่แล้วเนาะ มันจะเป็นโหมดเทพมังกรทองนะครับ โหมดนี้เรากดที่ตั๋วทองได้เลยครับ แล้วมันจะ warp เข้าดันไปนะครับ ตีเทพมังกรทองให้ตายแล้วมันจะสุ่มเหรียญโกให้กับเรานะครับ ซึ่งอันนี้ก็ให้ลงทุกวันนะครับ เราจะได้เงินเร็วแล้วก็เยอะมากครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับจะเป็นคะแนนนะครับ เหรียญคะแนนตัวนี้จะใช้ในการแลกซื้อของใน mall ได้ครับ ให้เรามาที่ mall นะครับด้านขวาบน แล้วก็มาที่ mall คะแนนครับ ซึ่งในตอน closed beta เนี่ยมันยังมีแค่ สอง อย่างนะ มีสัตว์ขี่ สอง ตัวครับ มีเขายูนิคอร์นและก็อสูรเมฆสีนะครับ ซึ่งยูนิคอร์นใช้ หมื่น แต้มใช่ไหมยูนิคอร์นเราสะสมน่าจะใช้เวลาประมาณ สิบ วันนะครับ ถึงจะแลกได้นะครับ แต่สายเติมเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจะได้เพิ่มหรือเปล่านะครับ แบบไปเติมได้อะไรเงี้ยเนาะ อันนี้สำหรับแบบคนที่เก็บเองไม่ได้เติมนะครับ แบบเป็นสายฟรีเนาะ ก็ สิบ วันจะได้ยูนิคอร์นนะครับ หรือว่าจะเก็บอันนี้ประมาณ สามสิบ วันใช่ไหม จะได้อสูรสีเมฆนะครับ ในส่วนของการเติมเนี่ยผมยังไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าผมยังไม่เคยเติมเหมือนกัน ไม่รู้ว่าเติมแล้วเราจะได้คะแนนมากขึ้นหรือเปล่านะครับ อันนี้ใครที่เติมแล้วก็บอกด้วยนะ เพราะว่าฟังก์ชันการเติมมีให้เลือกหลายแบบนะครับ เดี๋ยวเปิดจริงผมอาจจะเจาะทีละตัวนะครับ ว่าเติมอันไหนเนี่ยคุ้มนะครับ อันไหนได้อะไรบ้างนะครับ เป้าหมายรายวันเนี่ยก็ประมาณนี้ครับ ทุกคนน่าจะได้ลองเล่นตอน closed beta แล้วใช่ไหมครับ และยังมีในส่วนของบอสกิลครับ เวลากิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่หนึ่งทุ่มครึ่งถึงสองทุ่ม โดยที่เราจะต้องช่วยกับกิลนะครับในการตีบอสหอคอยทั้ง ห้า ชั้นครับ จะมีบอส ห้า ตัวด้วยกัน ซึ่งถ้ากิลไหนผ่านบอส ห้า ตัวได้เป็น ห้า อันดับแรกหรือว่า ห้า กิลแรกครับ จะได้ของรางวัลของ rare ในช่วงเวลานั้นๆไปเลยครับ และเมื่อจบกิจกรรมนี้แล้วจะมีการประมูลของต่างๆในกิลครับที่ drop จากบอสทั้ง ห้า ชั้นนี้มาร่วมแจกจ่ายหรือว่าประมูลซื้อกันได้ครับ ในบอสกิลเนี่ยก็จะแบ่งเป็นหลายหมวดเหมือนกัน แต่ในส่วนนี้เรามีกิลก่อนก็ดีนะครับ จะได้เล่นเป็นกิลนะครับ ซึ่งในการลงเล่นกิจกรรมพวกนี้นะครับ มันจะแบ่งไปตามเวลานะครับ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์บางโหมดในวันแรกจะยังไม่เปิดนะครับ จะต้องรอเซิร์ฟเวอร์เปิดไปก่อนสักหลายๆวันนะครับ อย่างป้อมวิญญาณหมาเขาบอกว่าจะเล่นได้ในวันที่ หนึ่ง สาม และก็ หก ของหลังเซิร์ฟเวอร์เปิดแล้วนะครับ ซึ่งเปิดเวลาสองทุ่มครึ่งอะไรประมาณนี้ครับ และก็เงื่อนไขจะต้องเป็นเวลร้อยนะครับ ซึ่งทั้งหมดส่วนใหญ่จะต้องมีกิลด์ก่อนนะครับ อาจจะมีบางอย่างที่ไม่ต้องมีกิลด์อย่างปราสาทสีเลือด จัตุรัสปีศาจ dungeon สองตัวนี้เราไม่ต้องมีกิลด์นะครับ สามารถลงได้เลย กิจกรรมมังกรไฟมาแล้ว อันนี้ก็มีทุกวันนะครับ สิบโมงครึ่งบ่ายหนึ่งครึ่งบ่ายสี่ครึ่ง และก็สามทุ่มครึ่งนะครับ วิธีการเล่นมังกรไฟนะครับ เขาจะปล่อยบอสออกมาตาม map ครับ ซึ่งจะมีสาม map ด้วยกัน ก็จะมี map เริ่มต้นดินแดนผู้กล้าป่าร้อยเซียน แล้วก็หุบเขาลมเย็นครับ เขาจะสุ่มปล่อยเข้ามานะครับ เราจะต้องไปเดินตามหากับกิลครับ ปกติที่เขาเล่นกันนะครับ ใครที่เจอนะครับ ใครที่เจอบอสแล้วเนี่ย เขาจะเข้ามาแชทในกิลตรงนี้ครับ ซึ่งเป็นคำว่าพันธมิตรนะ แล้วก็ใส่ location เข้าไปครับว่าบอสอยู่ตรงไหนแล้วค่อยมาตีพร้อมกันนะครับ แต่ถ้ามีคนอื่นส่ง location มานะครับ เราก็กดตรง location ได้เลย มันจะเดินไปหาบอสนะครับ แล้วก็ตีครับ ซึ่งก็จะมีหลายกิลมาล่ากันนะครับ ใส่กันยับทั้งผู้เล่นแล้วก็บอสนะครับ เรียกว่าตีกันมั่วฆ่ากันนัวนะครับ โหมดมังกรไฟนี่ผมอยากให้แนะนำให้ลงทุกวัน เพราะว่าสิ่งที่เราจะได้นะครับ มันจะเป็นเกรดมังกรไฟครับ ตัวนี้เรากดใช้แล้ว มันจะเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี เยอะมาก อัพเลเวลโคตรไวนะครับ อันนี้ก็พยายามให้ลงทุกเวลาเลยนะครับ และสุดท้ายในส่วนของปีศาจโกกำลังมา อันนี้เป็นการสุ่มของดวงแต่ละคนนะครับ มันจะมี monster สีทองสุ่มเกิดใน map นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ดวงผู้เล่นจะเจอแล้วกันนะครับ แบบว่าเราฟาร์มอยู่ตรงไหน แล้วมอนสีทองมาเกิดตรงหน้าเราบอทมันก็ตีให้เลยนะครับ อันนี้แล้วแต่ดวงนะครับผม อันนี้ก็คือรายวันนะครับ และก็ยังมีในส่วนสุดท้ายยังไม่หมดนะครับ ยังมีของการท้าดวลบอส ในส่วนของ สอง หัวข้อแรกเนี่ยผมได้แนะนำไปแล้วนะครับบอสโบนัสแล้วก็บอสตาม map นะครับแล้วก็มีบอสเครื่องประดับแต่ในส่วนนี้เรายังทำไม่ได้นะครับในช่วง สี่ร้อย ที่ผ่านมา เราจะต้องเปลี่ยนคลาสหนึ่งก่อน ซึ่งคลาสหนึ่งเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ตอนเลเวลสี่ร้อยนะครับเดี๋ยวการเปลี่ยนคลาสเดี๋ยวผมทำคลิปออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ผมก็ใกล้จะเปลี่ยนคลาสแล้วครับเลเวลสี่ร้อยแล้วแต่ยังขาดวัตถุดิบในการเปลี่ยนคลาสนะครับโอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณทุกการรับชมแล้วเจอกับแอดในคลิปต่อไปวันนี้ไปก่อนนะสวัสดีครับ